ขุนคลังนะครับนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์นะครับสั่งลุยแจกต่ออีกห้าล้านสิทธิ์นะครับใครอยากได้ต้องแย่งชิงกันนิดนึงนะครับโอนเงินนะครับเข้ามือถือโดยตรงเลยจำนวน สามพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับท่านผู้ฟังคนไหนนะครับที่มีรายได้น้อยและต้องการรับสิทธิ์การเยียวยาจากรัฐบาลนะครับก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดสั่นกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกโครงการนะครับมีมาตรการใดออกมาเราก็จะนำข่าวดีๆนะครับจากสำนักข่าวมาสรุปและมาบอกต่อท่านจะได้เช็คสิทธิ์ของท่านกันนะครับว่า หนึ่ง กลุ่มนี้ท่านมีสิทธิ์ได้รับไหม สอง นะครับท่านสนใจที่จะเข้าร่วมโครงการหรือไม่ นี่เป็นข่าวจากฐานเศรษฐกิจโดยตรงเลยนะครับอาคมครับพูดชัดคนละครึ่งเฟสสองเปิดลงทะเบียนเกินห้าล้านสิทธิ์นะครับสำหรับใครที่เคยลงทะเบียนแล้วนะครับหรือเป็นรายใหม่ก็ฟังนิดนึงครับว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงล่าสุดอะไรบ้างนะครับเหตุนำกลุ่มตบล่อมนะครับรอบสามเข้ามามัดรวมรอบเดียวจบเลยนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรก็ตามนะครับเมื่อเร็วๆนี้นะครับนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับได้เปิดเผยว่าจะนำสิทธิ์นะครับโครงการคนละครึ่งส่วนที่เหลือนะครับจากโครงการรอบที่สามที่เหลือสิทธิ์นะครับอยู่ไม่มากนะครับคาดว่าประมาณ ห้าแสน คนรวมกับโครงการคนละครึ่งเฟสที่สองคือนำส่วนแรกนะครับของเฟสแรกส่วนที่เหลือไปมัดรวมนะครับกับคนละครึ่งเฟสที่สองเลยดังนั้นนะครับคาดว่าโครงการคนละครึ่งเฟสสองจะเปิดให้ลงทะเบียนมากกว่าห้าล้านสิทธิ์นะครับนอกจากนี้กระทรวงการคลังครับจะเสนอโครงการกระตุ้นบริโภคภายในประเทศเพื่อจะเป็นของขวัญวันปีใหม่ให้กับประชาชนในโครงการคนละครึ่งเฟสสองและโครงการเติมเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มนะครับเข้าที่ประชุมครม.ในวันที่สิบห้าธันวาคมเดือนนี้นั่นเองสิบห้านี้นะครับจะรู้ผลเลยนะครับว่าจะเพิ่มให้เท่าไหร่และเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะให้เท่าไหร่เพื่อให้โครงการครับสามารถเปิดลงทะเบียนนะครับได้ทันในวันที่สิบหกประชุมเสร็จที่สิบห้า สิบหกเปิดให้ลงทะเบียนเลยนะครับและจะให้ใช้จ่ายนะครับในวันที่หนึ่งมกราคมโครงการคนละครึ่งเฟสสองนะครับขยายสิทธิ์ผู้เข้าร่วมโครงการอีกห้าล้านรายนะครับวงเงินอุดหนุนนะครับจากให้คนละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับเปิดลงทะเบียนในวันที่สิบหกธันวาคมนะครับและก็จะให้เพิ่มอีกห้าร้อยบาทเบื้องต้นนะครับจะมีปุ่มให้ลงทะเบียนเดิมนะครับสำหรับรายแรกที่เคยได้รับไปแล้วนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับได้รับการเยียวยาเพิ่มเติมนะครับทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นรายเก่าและรายใหม่ก็สามารถรับฟังง่ายๆครับเพียงแค่กดปุ่มติดตามและกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดโครงการใหม่ๆแล้วก็อย่าลืมแบ่งปันเพื่อนๆนะครับในการลงทะเบียนเพียงแค่กดแชร์คลิปวิดีโอนี้หากชอบการเยียวยาก็อย่าลืมกดไลค์และกดถูกใจด้วยนะครับสวัสดีครับ